สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูขนมหวานกันค่ะ เมื่อวานเราทำบัตเตอร์ครีมนูเทลล่าไปแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยมากับคัพเค้กนูเทลล่านะคะ เอาไว้รับประทานคู่กันกับตัวบัตเตอร์ครีมนูเทลล่าเมื่อวานนะ แต่ว่าเราไม่ได้ทำคลิปรวมกันเป็นคลิปเดียว เพราะว่าเรากลัวว่าคลิปมันจะยาวเกินไปนะคะ ก็เลยแยกเป็น2ส่วนดีกว่า เป็นส่วนบัตเตอร์ครีมซึ่งเพื่อนๆสามารถเอาไปแต่งเค้กชนิดอื่นได้ หรือว่าเอาไปใส่เป็นพวกแบบไส้เครปเย็นอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ วันนี้ก็เลยมาเป็นเนื้อเค้กกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวัตถุดิบที่เราใช้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะสำหรับวัตถุดิบก็จะประกอบไปด้วยเนยเราใช้เป็นเนยสดรสเค็มนะคะ 120 กรัม แป้งเค้กค่ะ 115 กรัม ไข่ไก่ใช้เป็นไข่ไก่เบอร์ 1 2 ฟองเอามาตอกใส่แก้วนะคะ แล้วก็ตีให้มีลักษณะเหมือนกับไข่เจียว แต่ว่าไม่ได้เป็นไข่เจียวที่ขึ้นฟูนะคะ ไข่เจียวปกติเลยนะ มีน้ำตาลไอซิ่งค่ะ 40 กรัม นมข้นจืด 80 มิลลิลิตรค่ะ มีนูเทลล่านะคะ 90 กรัม แล้วก็อันนี้จะเป็นผงฟู 1 บวกกับอีกเศษ1ส่วน4ช้อนชานะคะ อันนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบทั้งหมดแล้ว เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ย เราก็ไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มแรกนะคะ เริ่มจากร่อนแป้งเค้กกับผงฟูเข้าด้วยกันก่อนค่ะ ร่อนเสร็จแล้วนะคะ ก็พักแป้งเค้กเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเราไปตีเนยกันค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาตีเนยกัน เนยเนี่ยนะคะเป็นเนยที่เราเอาออกมาจากตู้เย็นเลยนะ คือเราจะไม่ใช้เนยที่มันอ่อนปวกเปียกเกินไปนะคะ เป็นเนยเย็นนะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะใช้เครื่องตี ตีให้เขามีความคลายตัวเล็กน้อยนะ ตีจนเขาคลายตัวนิดนึงแบบนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไป โดยน้ำตาลเนี่ยเราแบ่งใส่ประมาณ 2 รอบก็ได้นะคะ 2-3 รอบนะ หลังจากที่เราใส่น้ำตาลจนหมดนะคะ แล้วเราก็ตีให้เขาพอเข้ากันเล็กน้อย จากนั้นเนี่ยเราจะเร่ง speed ของเครื่องตีเป็น speed กลางนะคะ เราก็ตีไปเรื่อยๆจนกว่าเนยเนี่ยจะขึ้นฟู สังเกตได้จากสีนะคะ สีของเนยที่ขึ้นฟูคือเขาจะขาวขึ้นแล้วก็ดูเบามากขึ้นนะ อันนี้เดี๋ยวเราตีเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ตีจนเนยของเราเนี่ยดูฟูดูเบามากขึ้นนะคะ เนี่ยสีของเขาจะขาวขึ้นแล้วก็ดูแบบมีความฟูมากขึ้นนะคะ เป็นอันใช้ได้ จากนั้นเราก็จะใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ โดยไข่ไก่เนี่ยเราจะใส่ลงไปเป็นสายนะ แล้วก็ตีไปด้วยด้วย speed ต่ำนะคะ อย่าใส่ลงไปรวดเดียวเดี๋ยวมันจะเทเดี๋ยวมันจะตีให้เข้ากันยากนะ ตอนนี้นะคะเราก็คนจนเนยกับไข่เขาเข้ากันดีแล้วไม่แยกชั้นนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่นูเทลล่าลงไปค่ะ ใส่ลงไปทั้งหมดเลย หลังจากใส่นูเทลล่าลงไปนะคะ เราก็จะตีต่อค่ะ ให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีด้วย speed ต่ำนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ตีจนนูเทลล่ากับเนยแล้วก็ส่วนต่างๆเข้ากันดีเรียบร้อยนะคะ ต่อมาเราจะใส่แป้งกับนมลงไป วิธีการใส่นะคะเพื่อนๆ เราจะอธิบายทีเดียวแล้วก็ค่อยทำให้ดูนะคะ เพราะว่าเวลาเปิดเครื่องตีเนี่ยเสียงมันจะดังนะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่ได้ยิน วิธีทำก็คือเราจะใส่แป้งลงไปก่อนนะคะ1รอบ คือแป้งเนี่ยให้เราแบ่งเป็น3ส่วนนะกะเอาด้วยสายตาไม่ต้องชั่งอะไรทั้งนั้นแค่กะเอานะคะ แบ่งแป้งเป็น3ส่วนใส่แป้งส่วนแรกลงไปแล้วเราก็ตีให้แป้งเนี่ยเขาพอเข้ากันดีกับเนยนะคะ ไม่ต้องเข้ากันดี 100% นะแค่พอเข้ากันเฉยๆเราก็ปิดเครื่องตี จากนั้นเราก็ใส่นมตามลงไป นมข้นจืดแบ่งเป็น3ส่วน3ส่วนเช่นกันนะคะ ก็คือใส่นมส่วนแรกลงไปแล้วก็ตี เสร็จแล้วปุ๊บ พอนมเข้ากันดีก็เข้ากันดีแค่พอเข้ากันเฉยๆไม่ต้อง 100% เหมือนกันนะคะ เราก็จะใส่แป้งตามลงไป แป้งส่วนที่2ตามลงไป ใส่สลับกันไปเรื่อยๆแบบนี้จนหมดนะคะ อันนี้เดี๋ยวทำให้ดูเลย แป้งส่วนแรกนะคะ ใส่ลงไป กะเอาด้วยสายตา แล้วก็ตีค่ะ จากนั้นนะคะก็ใส่นมส่วนแรกลงไป แล้วก็ตีค่ะ แล้วก็ใส่แป้งส่วนที่2เนี่ยค่ะ ใส่สลับกันไปเรื่อยๆแบบนี้จนหมดเลยนะ ตอนนี้นะคะเราก็ตีจนใส่จนแป้งกับนมหมดแล้วนะคะ 3 รอบนั่นนะหมดแล้ว เราก็จะมาตีต่อนะคะ ให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแบบ 100% เลย คือไม่มีก้อนแป้ง ไม่มีนมที่แบบยังไม่เข้ากันดีกับพวกนะคะ ก็ตีด้วยสปีดต่ำไปเรื่อยๆเลย จนกว่าจะเข้ากันดีนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ตีจนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วนะคะ เช็คดูได้ว่าไม่มีอะไรเป็นเม็ดเป็นก้อน ไม่มีอะไรนอนก้นนะคะ เป็นอันใช้ได้แล้วแหละ เดี๋ยวเราเอาตัวเนื้อเค้กของเราเนี่ยไปหยอดใส่ถ้วยฟลอยด์กันค่ะ จริงๆอ่ะใครมีถ้วยคัพเค้กน่ารักน่ารักก็ใส่ได้นะคะ แต่ว่าเราถนัดเป็นถ้วยฟลอยด์มากกว่านะ ใส่ลงไปสักครึ่งถ้วยก็พอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะฟูขึ้นมาอีกนะ เดี๋ยวไม่มีที่ให้ตัวครีมของเรานะ พอเราหยอดลงถ้วยเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าของเขาจะยังไม่เนียนนะ ก็ให้เรา เคาะเคาะ ไล่ฟองอากาศนิดนึงนะคะ แล้วก็ให้หน้าของเขาเนี่ย มันเนียนขึ้นด้วยนะ ตอนนี้เราก็เคาะหน้าเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมเข้าอบกันเลย โดยเราจะอบที่อุณหภูมิ 160 องศานะคะ ใช้เวลาประมาณ 20 นาที แต่ว่าทางนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันต้องแล้วแต่เตาอบของแต่ละบ้านด้วยนะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าเตาอบนั้นน่ะร้อนดีร้อนเสถียรแค่ไหนนะ อันนี้เราก็ต้องรู้จักเตาอบของเราด้วยนะ ก่อนที่เราจะอบขนมนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราเอาเข้าอบกันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของเค้กที่เราอบเรียบร้อยแล้วนะคะ จริงๆอบเสร็จตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว แต่ว่าเมื่อคืนมันดึกแล้ว แล้วแสงมันก็มืดนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดู พอเราอบเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาไปพักไว้ในตู้เย็นคืนหนึ่งนะ บัตเตอร์เค้กเนี่ยกินเย็นๆอร่อยมากๆเลยนะคะ เนื้อเขาจะมีความหนุบหนับชุ่มฉ่ำอะแบบมีความแน่นนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็มีความแบบกินเย็นๆแล้วมันดีมากๆเลยนะ แต่ว่าใครจะกินอุ่นๆก็ได้ไม่ว่ากันนะคะ อันนี้ตัวสำหรับตัวเนื้อบัตเตอร์เค้กนูเทลล่าเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ แต่เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้าด้วยตัวครีมบัตเตอร์ครีมนูเทลล่ากันนะคะ นี่เป็นบัตเตอร์ครีมนูเทลล่าที่เราทำเอาไว้เมื่อวาน เพื่อนๆสามารถแช่ตู้เย็นแล้วพอจะใช้เนี่ยเราก็เอาออกมาวางให้เขาคลายตัวนะคะ เขาก็จะมีความนิ่มขึ้นแบบนี้นะ ก็สามารถเอามาแต่งหน้าได้เลย เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Nutella Butter Cake ของเราในวันนี้นะคะทำง่ายนะคะเพื่อนๆแล้วก็อร่อย มีความหอมกลมกล่อม หอมกลิ่นของ Nutella มากๆเลย ยิ่งรับประทานคู่กันกับตัวบัตเตอร์ครีม Nutella นะคะ เข้ากันได้ดีแบบมากๆมากๆเลยนะคะ ก็เรามีสอนทั้งตัวเนื้อบัตเตอร์เค้กแล้วก็ตัวครีมบัตเตอร์ครีมนะคะ ที่เป็น Nutella ทั้งคู่เลยนะ ก็ลองเอาไปทำกันดูนะ แต่ว่าพูดถึงว่าถ้าใครทำเนื้อบัตเตอร์เค้กแต่ว่าไม่ได้ใช้บัตเตอร์ครีมนูเทลล่าก็ได้นะ สามารถใช้เป็นครีมสดมาแต่งหน้าแทนก็ได้อร่อยเหมือนกัน เพราะว่านูเทลล่าเนี่ยเข้ากันได้กับทุกอย่างเลยนะคะ มันหอมมันอร่อยนะคะ ซึ่งเราก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบเมนูนี้ที่เราเอามาฝากกัน ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปทุกวันตอน 1 ทุ่มตรงนะคะ ก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วย แล้วก็ถ้ามีอะไรที่อยากติชมแนะนำก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เราจะเอาทุกคำติคำแนะนำไปพัฒนาปรับปรุงไปเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ